9 มัจจุมาร ตอนดรุณีชุดขาว อู่ห่วมร้องโพกว่า วิญญาณก้นหุบเขาผู้อาวุโส ภายในห้องศิลาบังเกิดเสียงสะท้อนสะท้านนอกจากนี้ปราศจากเสียงขานรับใด อู่ห่วมฉุกคิดว่าผิดท่าไปขยับผู้ออกจากห้องศิลา เพิ่งก้าวเท้าออกจากห้องศิลารู้สึกกระจ่างวูบที่เบื้องหน้าสายตาพบเห็นของสิ่งหนึ่งบนทางเดินนอกห้อง ทางอุโมงค์เบื้องนอกแม้มืดมิดแต่สายตาอู่ห่วมตอนนี้สามารถจำแนกเห็นภาพในความมืดมองปราดเดียวจดจำออกว่าเป็นไม้เท้าของวิญญาณก้นหุบเขา วิญญาณก้นหุบเขาแขนขาพิการย่อมไม่ทิ้งไม้เท้าพยุงกายแสดงแน่ชัดมันต้องประสบเหตุแปรเปลี่ยน อู่ห่วมคำนึงในใจวิญญาณก้นหุบเขามิเพียงมีพระคุณช่วยชีวิตเรารอดจากต้นไม้กินคนทั้งยังมอบคัมภีร์กระบี่ให้มันเมื่อเกิดเหตุแปรเปลี่ยนเราไหนเลยไม่หาทางช่วยเหลือได้ ขบคิดถึงตอนนี้สาวเท้าก้าวปราดจากที่ ช่วงเวลาไม่กี่วันบันดาลให้อู่ห่วมกลับกลายเป็นคนละคนสามารถโลดแล่นอยู่ท่ามกลางทางอุโมงค์มืดมิดดุจเหินบิน อู่ห่วมวิ่งตะบึงโดยไร้จุดหมายซอกซอนผ่านทางอุโมงค์ซับซ้อนแต่ไม่พบผ่านวิญญาณก้นหุบเขาแม้แต่เงา อู่ห่วมมาเกิดความผิดหวังขึ้นคำนึงในใจ หากแม้วิญญาณก้นหุบเขาประสบเพศภัยในช่วงเวลาที่เราฝึกปรือเพลงกระบี่ในห้องศิลาตอนนี้คงปราศจากร่องรอยให้สืบสาวแล้ว พรานเห็นบนพื้นเบื้องหน้าปรากฏรอยเท้าแถวหนึ่งขึ้น ทางอุโมงค์สายนี้มีทรายอ่อนรวดปนอยู่ดังนั้นปรากฏรอยเท้าอย่างชัดแจ้งอู่ห่วมฉุกใจคิดติดตามรอยเท้าเหล่านั้นไป หากเหเปลี่ยนทิศทาง7 ครั้งชั่วน้ำเดือดให้หลังรู้สึกกระจ่างที่เบื้องหน้าสายตามุดปราออกจากถ้ำโพรงแห่งหนึ่ง สายตายามกวาดมองเห็นขุนเขารกร้างป่าไม้ดาดเดินแสดงว่าออกจากเขตหุบเขาวิญญาณสลายแล้ว อู่ห่วมกดพลิกขึ้นดูจากสภาพการวิญญาณก้นหุบเขาคงถูกคนกล้ากุมไปแล้ว แต่นี่เป็นการกระทำของผู้ใดหรือ จุดประสงค์ที่กล้ากุมวิญญาณก้นหุบเขาอยู่ที่ใดหรือขณะหมกมุ่นครุ่นคิดได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมเล็กกระทบโสต อู่ห่วมสะท้านจากผวังค์ครุ่นคิด กวาดตาไปยังทิศทางต้นเสียงเห็นเงาร่างอ่อนแอนสายหนึ่งพลิ้วปราดออกจากป่าโปร่งมาอู่ห่วมฉุกใจคิดร่ำร้องในใจนั่นเป็นสตรีเงาร่างอ่อนแอเป็นดรุณีชุดขาวใบหน้ารูปไข่ปากจิ้มริมแดงเรื่อรูปโฉมงามซึ้งไม่น้อย นางเพิ่งถลัดออกจากป่าโปร่งแววเสียงแหบห้าวระคายสดเสียงหนึ่งดังว่า เอียเท้าคิดหนีไปที่ใดหรือ พร้อมกับเสียงดังชายฉกรรจ์ชุดขรามผู้หนึ่งโถมและเลี้ยวลงจากกลางอากาศดุจเหยี่ยวใหญ่สกัดขวางหน้าดรุณีชุดขาวไว้ ดรุณีชุดขาวกรีดร้องอีกคราจะงักท่าร่างลงสีหน้าเปี่ยมแววขมึงตึงเครียด นางกระชับกุมกระบี่ยาวเล่มหนึ่งแต่ข้อมือสั่นละลิกใจกลางฝ่ามือปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึม ชายฉกรรจ์ชุดครามตวัดดาบเรียวโค้งในมือทั้งสองขึ้นเสียยิ้มอย่างชั่วร้ายกล่าวว่า เอียเท้าปล่อยกระบี่ลงขอเพียงเจ้าให้ความสุขสบายแก่ตัวเอี้ยนายใหญ่ รอสักครู่เราจะให้เจ้าตกตายอย่างสะดวกได้ ดรุณีชุดขาวทั้งแตกตื่นทั้งขุ่นแค้นตวาดเสียงเจ้ยแจ้วเสือกระบี่แทงใส่ขั้วหัวใจ ชายฉกรรจ์ชุดครามชายฉกรรจ์ชุดครามแผ่เสียงหัวเราะกล่าวว่า เจ้าเมื่อไม่ดื่มสุราเสนอยอมดื่มสุราจับกรอกตัวเอี้ยได้แต่ใช้วิธีแข็งขืนแล้วทิ้งกระบี่ แยกสองมือม้วนตวัดดาบเรียวยาวอย่างว่องไว เสียงเปลืองพอดังกระบี่ยาวในมือดรุณีชุดขาวถูกกระแทกร่วงหล่นลงสู่พื้น ดรุณีชุดขาวไม่ทราบถูกกระแทกข้อมือชาด้านหรือแตกตื่นจนตะลึงลานยืนปากอ้าตาค้างไป ชายฉกรรจ์ชุดครามหัวเราะอย่างชั่วช้าลามกสืบเท้าเข้าหาดรุณีชุดขาว ดรุณีชุดขาวหน้าซีดเผือดกลับลืนเลือนหลบหนียืนตะลึงลานกับที่ หยุดไว้เสียงตวาดพันดังกระแสเสียงเปล่งจากจุดศูนย์ถึงสะท้อนสะท้านเป็นพิเศษ ดรุณีชุดขาวค่อยสะท้านจากผวังค์ตะลึงลานชายฉกรรจ์ชุดครามก็กวาดตาไปยังทิศทางต้นเสียงยามนั้นมันเพิ่งพบว่าที่ห่างไปมิทราบยืนหยัดด้วยบุรุษหนุ่มอาภรณ์สมซ่อไม่เรียบร้อยผู้หนึ่งตั้งแต่เมื่อใด ชายฉกรรจ์ชุดครามพอเห็นชัดตาว่าเป็นบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งสีหน้ากลับคืนสู่แววยโสโอหังตวาดว่า เด็กน้อยเป็นเจ้าเรียกหาเราหรืออูห่วมกล่าวเสียงเย็นชามิผิดเจ้าเรียกหาเรายายกันวางคิ้วอูห่วมปรากฏแววอำมหิตวูบกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะสั่งสอนท่าน ชายฉกรรจ์ชุดคราม พลันแผดหัวเราะอย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่า เจ้าเรียกว่าอะไรกลับกล้าสั่งสอนเรา ท่านยังไม่คู่ควรรับทราบนามข้าพเจ้า ชายฉกรรจ์ชุดครามโทสะประดังตวาดว่า แต่ตัวเอี้ยคู่ควรกับการฆ่าเจ้า ไขว้สลับสองมือฟาดฟันดาบเรียวยาวทั้งคู่ใส่อูห่วมดุจสายฟ้า เพลงดาบของมันพลิกแพลงพิสดารเห็นประกายเย็นเยียบฉลับแปลบบาบ หนึ่งฟันใส่ก้านคอหนึ่งกวาดฟาดมาอย่างอูห่วมอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต ดารุณีชุดขาวใจหายวาบร้องโพงอย่างลืมตัว ท่านรีบถอย นางเห็นอูห่วมอายุยังเยาว์เข้าใจว่าไม่อาจต้านรับกระบวนท่าของชายฉกรรจ์ชุดครามนี้ได้เสียงร้องเพิ่งเปล่งจากปากเห็นอูห่วมเลื่อนมือไปอย่างหว่างเอวปรากฏประกายวงโค้งสายหนึ่งพุ่งว่าบอก ประกายวงโค้งนั้นเต้นระลิกสายวูบวาบมาทั้งซ้ายขวากับปะทะกับเพลงดาบที่จู่โจมทั้งบนล่าง เสียงเปลืองเปลืองพอผ่านพ้นดาบเรียวยาวทั้งสองเล่มถูกปัดป่ายเบนเบือน ชายฉกรรจ์ชุดครามรู้สึกสองแขนชาด้านดาบเรียวโค้งแทบหลุดกระเด็นจากมือ มันเพ่งตามมองเพิ่งพบว่าอู่ห่วมถือกระบี่อ่อนเล่มหนึ่งสะท้อนประกายวูบวาบตา ชายฉกรรจ์ชุดครามหน้าแปรเปลี่ยนไปโพร่งว่า เด็กน้อยเป็นศิษย์ของสำนักบูตึงหรือ อู่ห่วมนึกถึงคราก่อนตนถูกศิษย์คารวะสำนักบูตึงใช้ยากระบี่ไหวเสื้อเขียวเจียงยิ้มแป้ทำร้ายดังนั้นกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าไม่สังกัดค่ายสำนักใด กำลังภายในพอแผ่พุ่งผ่านตัวกระบี่พันเหยียดตรงปากกล่าวว่า ท่านข่มเหงกระเนงร้ายสตรีข้าพเจ้าต้องตัดแขนขาองคาพยพบนร่างท่านส่วนหนึ่งเป็นการสั่งสอน ชายฉกรรจ์ชุดครามแม้คลุกคลีในวงนักเลงหลายปียังไม่เคยพบเห็นกระบี่อ่อนยิ่งไม่เคยเผชิญพบเพลงกระบี่เยี่ยงอู่หัวมาก่อนมันยามหวาดหวั่นขวัญเสียต้องโพร่งว่า เด็กน้อยเจ้ากล้า อู่ห่วมชิงชังรังเกียจต่อพฤติการชายฉกรรจ์ชุดครามคร้านที่จะตอบคำตวัดกระบี่อ่อนสาดคาดเขียวขึ้น ปลายกระบี่พันแผลรังสีว่าบอก ชายฉกรรจ์ชุดครามกู่ร้องอย่างขุ่นแค้นโผล่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าโถมเข้าหาอู่ห่วมดุจอินทรีโฉบเหยื่อ มันดูออกว่าอู่ห่วมไม่ยินยอมปล่อยปละละเว้นดังนั้นชิงเป็นฝ่ายลงมือยามลอยอยู่กลางอากาศสะบัดซัดดาบเรียวยาวทั้งสองเล่มจากมือ ในเสียงหวีดหวิวของคมดาบแหวกฝ่าอากาศชายฉกรรจ์ชุดครามกระแทกฝ่ามือทั้งสองจู่โจมตามติดใส่ หากเป็นเมื่อการก่อนต่อให้อู่ห่วมสามารถหลบเลี่ยงจากดาบที่ซัดพุ่งมาทั้งสองเล่มก็ไม่อาจรอดพ้นจากพลังฝ่ามือของมัน อู่ห่วมเห็นฝ่ายตรงข้ามมุ่งมั่นปลิดชีวิตตนโทสะพันประดังคำเดินขึ้น เราปราศจากอริบาดหมางกับมันมันกลับลงมือคุกคามหมายชีวิตหากปล่อยให้มันมีชีวิตสืบต่อเกรงว่าต้องทำลายผู้คนมากหลาย ขบคิดถึงตอนนี้บังเกิดเพลิงมหิตขึ้นตวาดว่า ท่านสมควรตายสะบัดข้อมือวูบไร่รามกระบี่อ่อนเป็นประกายเย็นเยียบกลุ่มหนึ่งห้อมล้อมอยู่รอบกาย ดาบที่ซัดพุ่งมาทั้งสองเล่มพอปะทะกับประกายกระบี่กลุ่มนั้นล้วนปลิวกระจายเป็นสองฟากข้าง ประกายเย็นเยียบกลุ่มนั้นแผ่ขยายกว้างออกครอบคลุมลงหาชายการชุดครามอย่างรวดเร็ว เดนีชุดขาวร้องโพกว่าอย่าได้ฆ่ามัน อู่ห่วมแม้ได้ยินเสียงร้องของมันแต่ไม่สามารถควบคุมสภาวะกระบี่ได้ อูห่วมเพิ่งใช้เพลงกระบี่ต่อศัตรูเป็นคราแรก ความเกลี้ยกล่อมของอานุภาพ แม้แต่อูห่วมยังคาดคิดไม่ถึงมาก่อน เห็นประกายกระบี่กรีดผ่านไปดุจสายฟ้าคะนองฝน เสียงแผดร้องดังโหยหวนยาวนาน หยาดโลหิตสาดกระจาย ชายฉกรรจ์ชุดครามถูกตัดศีรษะหลุดจากบ่า ฟันหว่างเอวขาดจากกัน ร่างกลับกลายเป็นสามท่อน ตกหล่นลงจากกลางอากาศ ดรุณีชุดขาวแม้เป็นบุตรธิดาบูลิมยังไม่เคยเห็นสภาพการตายเช่นนี้มาก่อน ตอนยกมือปิดปากไม่ให้กรีดร้องออกมา อูห่วมก้มลงมองดูซากศพทั้งสามท่อนที่เกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นแทบไม่เชื่อว่าฝ่ายตรงข้ามตกตายใต้คมกระบี่ของตน ดรุณีชุดขาวพลันระบายลมหายใจยาวๆกล่าวว่า ท่านไม่สมควรฆ่าคนผู้นี้ อูห่วมเพิ่งคล้องกระบี่อ่อนกับวางเอวพอฟังต้องเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า คนผู้นี้ใบหน้าเหี้ยมหาญดุร้ายฝีมือโหดเหี้ยมอำมหิตหากไม่กำจัดฆ่าทิ้งเกรงว่า ดรุณีชุดขาวสอดคำขึ้นท่านเข้าใจผิดแล้วข้าพเจ้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น โกเนี้ยหมายความว่าข้าพเจ้าหมายความว่าท่านปลิดชีวิตมันเช่นนี้ไม่อาจถามเรื่องราวมากหลายได้ อูห่วมกล่าวสงสัยใจ โกเนี้ยคิดถามมันอันใดหรือ เรื่องที่คิดถามมีมากมายยิ่งสมมุติเช่นมันเรียกอะไรมีศักดิ์ศรีใด อูห่วมงงงันวูบกล่าวว่า หรือโกเนี้ยไม่ทราบว่ามันเรียกว่าอะไร ท่านไม่เชื่อหรือ อูห่วมดูออกว่าเรนีชุดขาวไม่ได้กล่าวโป้ปดจึงกล่าว ท่านเมื่อไม่ทราบชื่อแท้ความเป็นมาของมันไฉนต่อสู้กับมัน มิใช่ข้าพเจ้าต่อสู้กับมันหากแต่มันไล่ล่าทำร้ายข้าพเจ้า ไม่ว่าอย่างไรย่อมต้องมีสาเหตุ ดรุณีชุดขาวใส่หน้ากล่าวว่า สาเหตุที่มันลงมือแม้แต่ข้าพเจ้ายังไม่ทราบชัด อย่างนั้นท่านบ่งบอกเหตุการณ์ที่ผ่านมาเถอะ ดรุณีชุดขาวขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าวว่า เรื่องราวเป็นเช่นนี้เช้าวันนี้ข้าพเจ้าผ่านทางมาบังเอิญพบเห็นในดงไม้มีรถม้าคันหนึ่งจอดอยู่ บนรถมีคนหรือไม่ บนรถมีชายฉกรรจ์สองคนอูห่วมฉุกใจคิดชี้มือไปยังซากศพบนพื้นกล่าวว่า มันคือหนึ่งในสองชายฉกรรจ์กระมัง มิผิดโกเนียโปรดบอกเล่าต่อไป ดรุณีชุดขาวเล่าว่า ข้าพเจ้าขณะจะจากไปภายในถ้ำพลันปรากฏคนผู้หนึ่งออกมา เป็นถ้ำหลังใดหรือคือถ้ำที่ท่านออกมาอูห่วมสะท้านใจวูบกล่าวว่า คนที่ออกจากถ้ำเป็นใคร เป็นคนชุดเทาร่างสันทัดผู้หนึ่งมันมีรูปโฉมอย่างไรหรือ ใบหน้าตายด้านไร้ความรู้สึกแสดงว่าสวมหน้ากากมนุษย์ไม่อาจเห็นโฉมหน้าแท้จริงอูห่วมตื่นเต้นสงสัยยิ่งกล่าวว่า ภายหลังเป็นอย่างไรหรือ คนชุดเทาพอออกจากถ้ำก็วางร่างชายชราที่หนีบไว้ในซอกแขนอยู่ภายในรถ อูห่วมสะท้านขึ้นคราหนึ่งกล่าวว่า มันหนีบร่างชายชราผู้หนึ่งหรือชายชรานั้นมีรูปลักษณะใด ชายชราแขนขาเท้าด้วนรูปลักษณะซูบซีดซอมซ่อยิ่ง อูห่วมไม่รอรับฟังจบความ ร้องโห่ว่า เป็นมันเป็นมันแน่นอน ยามกระทันหันพุ่งพล่านใจยิ่ง คิดไม่ถึงจะล่วงรู้ร่องรอยของวิญญาณก้นหุบเขาโดยบังเอิญ ดรุณีชุดขาวเบิกตาจนกลมกว้าง กล่าวว่าท่านเป็นใดแล้วหรือว่ารู้จักมัน อูห่วมหัวศีรษะกล่าวอย่างร้อนรุ่ม โกเนียโปรดบอกเล่าต่อไป คนชุดเทาหลังจากจัดวางชายชราพิการลงก็สั่งชายฉกรรจ์นั้นไล่ล่าฆ่าข้าพเจ้า มันเล่ามันกับชายฉกรรจ์อีกผู้หนึ่งควบขับม้าจากไปก่อน อูห่วมทราบว่าดรุณีชุดขาวพบเห็นเหตุการณ์โดยบังเอิญ จึงตกเป็นเป้าไล่ล่าของคนชุดเทาเพื่อปิดปาก แต่ยามนั้นมันร้อนรุ่มใกล้ทราบทิศทางไปของคนชุดเทาจึงกล่าว พวกมันไปที่ใดหรือ มุ่งสู่ทิศตะวันออกอ้อมไปทางเชิงเขาด้านนั้น อูห่วมประสานมือกล่าวว่า ขอบคุณที่เรียนบอกขออำลา จบคำหันกายหมายจากไป นี่ช้าก่อน อูห่วมได้ยินดรุณีชุดขาวส่งเสียงร้องเรียก จึงหันล่างกลับมากล่าวว่า โกนี้มีเรื่องใดหรือ ดรุณีชุดขาวเบิกตากลมโต จับจ้องมองหน้าอูห่วมกล่าวว่า ท่านมีพระคุณช่วยชีวิตข้าพเจ้าข้าพเจ้ายังไม่ทราบนามสูงส่งของท่าน ข้าพเจ้าอูห่วม ดรุณีชุดขาวทวนคำว่า อูห่วมนามมันไพเราะนัก หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ ข้าพเจ้าเรียกว่าอาวเอี้ยงเง็ก แปลว่าหยก โกเนียแซ่อาวเอี้ยง ดรุณีชุดขาวอาวเอี้ยงเง็กส่งเสียงดังอืม กล่าวว่าข้าพเจ้ามาจากภูเขาเตรียมชัง บิดาฉายาเตรียมชังกือสือ บัณฑิตเตรียมชังอาวเอี้ยงจื้อซิว อูห่วมไม่เคยได้ยินฉายาบัณฑิตเตรียมฉางมาก่อน เพียงส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า ที่แท้โกเนี้ยมาจากภูเขาเตรียมชังอาวเอี้ยงเง็กกับพริบตากล่าวว่า ท่านไม่เคยได้ยินนามบิดาข้าพเจ้ากระมังข้าพเจ้าเพิ่งเข้าสู่วงนักเลงจึงรอบรู้จำกัดยิ่ง ตนร้อนรุ่มใกล้ติดตามรถม้าคันนั้นไป นางนั้นประสานมืออีกครากล่าวว่า โกเนียข้าพเจ้าขออำลา กล่าวจบสาวเท้าจากไป อาวเอี้ยงเง็กอ้าปากหมายร้องเรียก แต่ปราศจากซุ้มเสียงเปล่งออกมา จับจ้องมองเงาหลังอูห่วมค่อยๆห่างหายไปพึมพำว่า เขาเป็นคนประหลาดพิกลนักดูจากเพลงกระบี่แสดงว่า มีฝีมือสูงเยี่ยมแต่กระทั่งนามของบิดายังไม่เคยได้ยินมา นางเม้มริมฝีปาก คล้ายตกลงใจอันใด หยิบฉวยกระบี่ยาวที่ตกอยู่บนพื้นขึ้น พุ่งปราดไปยังทิศทางที่อูห่วมโลดแล่นหายลับ จับลี่ติ่งเป็นเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีผู้อยู่อาศัยไม่กี่สิบหลังคาเรือน ภายในร้านอาหารอู่ห่วมนั่งประจำโต๊ะมุมห้อง คิ้วเรียวขมวดมุ่น สีหน้าวิตกกังวล อู่ห่วมติดตามร่องรอยรถม้า3 วัน แต่ตลอดหลายทางไม่พบผ่านวี่แววรถม้าคันที่ลักพาตัว วิญญาณก้นหุบเขาแม้แต่เงา อู่ห่วมสำนึกเสียใจที่พลาจากเอาเอี้ยงเงกมา ไม่เช่นนั้นผากร่วมทางกัน อย่างน้อยมีคนสามารถหารือกัน ขั้นต่อไปสมควรทำอย่างไรหรือ ขบคิดเนิ่นนาน ไม่อาจตกลงใจ แต่ไม่ว่าอย่างไร ไม่บางคนนั่งจับเจ้าอยู่ในร้าน ดังนั้นชำระค่าอาหารสาวเท้าออกจากร้าน ขณะจะก้าวออกจากร้านอาหารปรากฏนักพรตวัยฉกรรจ์สี่รูปก้าวเข้าร้านมา นักพรตฉกรรจ์ทั้งสี่กวาดตาผ่านหน้าอู่ห่วมแวบหนึ่ง สีหน้าปรากฏแววตื่นเต้นสงสัยขึ้น หนึ่งในจำนวนนั้นโพร่งว่า หรือว่าเป็นมัน นักพรตอีกผู้หนึ่งกล่าวเสริมขึ้น คาดว่าคงไม่ผิดพลาด อู่ห่วมคร้านที่แยแสสนใจ เบี่ยงกายหมายอ้อมผ่านนักพรตทั้งสี่ออกจากร้าน เพิ่งขยับกายวูบ นักพรตฉกรรจ์ทั้งสี่พากันเคลื่อนกายมาสกัดขวางหน้าไว้ อู่ห่วมชะงักเท้าลงเลิกคิ้วกล่าวว่า ถ้าทั้งสี่คิดทำอะไรหรือ นักพรตที่กล่าววาจาคนแรกกล่าวว่า ประสกน้อยแซ่อูกระมัง อู่ห่วมฉุกใจคิด ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามสืบเสาะหาตนจึงกล่าว มิผิด ประสกน้อยนามห่วมใช่หรือไม่ อู่ห่วมอยู่ในยามขุ่นข้องรำคาญ ดังนั้นตอบเสียงเย็นชา มิผิด นักพรตฉกรรจ์ทั้งสี่สบตากันวูบ ยังคงเป็นนักพรตที่กล่าววาจาตอนแรกกล่าวว่า ประสกน้อยกล้าติดตามพวกเราไปยังริมดงนอกเมืองด้านตะวันออกหรือไม่ อู่ห่วมขมวดคิ้วกล่าวว่า มีเรื่องใดหรือ ที่นี้ไม่สะดวกกับการสนทนาท่านติดตามไปจะทราบเอง กล่าวจบไม่รอรับฟังวาจาอู่ห่วมจักนำเหล่านักพรตหันกายสู่ทิศตะวันออก อู่ห่วมความจริงไม่คิดแยแสสนใจ แต่แล้วหวนนึกถึงหากสะบัดหน้าจากไปใหญ่ไม่ใช่แสดงความขาดเขา ดังนั้นแค่นหัวเราะอย่างเย็นชา ติดตามสู่ทิศตะวันออก พอออกจากตัวเมืองเร่งรุดระยะทางหนึ่ง เบื้องหน้าปรากฏดงสนแถบหนึ่ง นักพรตฉกรรจ์ทั้งสี่ยืนเรียงรายอยู่ริมดงจริงๆ อู่ห่วมสาวเท้าเข้าหา หยุดยั้งในระยะห่างจากนักพรตฉกรรจ์ทั้งสี่3 วา กล่าวเสียงทุ้มหนัก ตอนนี้ท่านสามารถบ่งบอกเรื่องราวแล้วกระมัง นักพรตฉกรรจ์ที่กล่าววาจาตอนแรกกล่าวว่า อาตมาเชงคือเป็นศิษย์รุ่นที่สองของบูตึงที่หลงเหลือคือซือตีศิษย์ผู้น้องของอาตมา อู่ห่วมพอฟังเหล่านักพรตสังกัดสำนักบูตึงพันประเกิดอคติพุ่งขึ้น กล่าวเสียงเย็นชา สำนักบูตึงแล้วจะเป็นไร นักพรตฉกรรจ์ทั้งสี่ล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไป ควรทราบว่าสำนักบูตึงมีเกียรติภูมิทัดเทียมกับสำนักเสียวลิ้มมิว่าผู้ใดล้วนให้ความเกรงใจสามส่วน ไหนเลยเคยมีคนกล้ากล่าววาจาเช่นนี้มา นักพรตเชงหือกล่าวเสียงทุ้มหนัก ประสกน้อยเคยมีอริบาดหมางกับศิษย์คารวะของสำนักเราฉายากระบี่ไว้เสื้อเขียวเจียซือตีใช่หรือไม่ อู่ห่วมพอฝั่งฝ่ายตรงข้ามพาดพิงถึงเหตุการณ์ครานั้น วางคิ้วพันปรากฏแววอำมหิตวูบขึ้น กล่าวเสียงเย็นชา ถูกต้อง เพราะเหตุการณ์ครานั้นเจียซือตีหลังจากกลับถึงสำนัก ถูกเจ้าสำนักเราลงโทษให้กักตัวเองที่หลังเขามีกำหนด 49 วัน อู่ห่วมแค่นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่า นั่นเกี่ยวข้องอันใดกับข้าพเจ้าหรือ ดังนั้นอาตมาคิดใกล้รับทราบฝีมือประสกน้อยสักครา ที่แท้คราก่อน เจียงยิ้มแป๊เมื่ออำลาผู้กล้าแคว้นกังหนำกลับถึงสำนักบูตึงเจ้าสำนักเทียนอิเต้าเจียงพอพบว่ากระบี่คู่มือเจียงยิ้มแป๊ถูกทำลายหักสะบั้นถึงกับพิโรธดานเดือดยิ่ง ภายหลังเทียนอิเต้าเจียงทราบว่าเจียงยิ้มแป๊เกิดเรื่องกับเด็กหนุ่มผู้หนึ่งหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมีสอดมือเข้าขัดขวาง กระแทกกระบี่เจียงยิ้มแป๊หักสะบั้นจึงละเว้นชีวิตให้เจียงยิ้มแป๊สั่งให้กักตัวเองที่หลังเขา 49 วัน นักพรตเชงหือและพวกทั้งสี่เป็นศิษย์รุ่นเดียวกับเจียงยิ้มแป๊ะดังนั้นไม่ยินยอมพร้อมใจชักชวนกันลงจากเขามาสอหาอู่ห่วมบังเอิญพบกันในเมืองน้อยนี้ อู่ห่วมขุนแค้นที่ถูกเจียงยิ้มแป๊ทำร้ายอยู่ก่อน เห็นนักพรตสำนักบูตึงก่อกวนหาเรื่องเช่นนี้โทสะพันประดัง จนดานเดือด กล่าวอย่างเหยียดหยาม มีหน้าเล่าก้าวมัจจุมารจึงอาละวาดอย่างลำพองพยองที่แท้ศิษย์สำนักมาตรฐานล้วนเป็นตัวบัดซบที่ไร้เหตุผล เหล่านักพรตล้วนแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองนักพรตเชงฮือกล่าวว่า ประสงค์น้อยต้องรับผิดชอบกับวาจาเหล่านี้ อู่ห่วมหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่คิดฆ่าคนพวกท่านหากทราบสถานการณ์ยังคงถอนตัวไป นักพรตเชงหือตวาดทุ้มหนัก ประสกน้อยยโสหางปานี้คงมีฝีมือเหนือธรรมดา อาจจะมาจะรับทราบฝีมือของท่านดูก่อน ขาขำสึกปราดป่าสวัสดฝ่ามือขวาก็เกิดเป็นเงาฝ่ามือพร่าพราย ครอบคลุมใส่อู่ห่วมในบัดดล มันพอลงมือก็ใช้ออกด้วยวิชา โป้ยขวยเจี้ยฝ่ามือแปดทิศของสำนักบูตึงความเข้มแข็งของพลังฝ่ามือ หาเป็นดองกระบี่ไหวเสื้อเขียวเจียวยิ้มแป้ไม่